ผมอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับอาหารแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องแฟรนไชส์เลย มั่นใจว่าคอร์สให้ความรู้ชัดเจนและตรง บีนะครับ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตลูกชิ้นปลา อยากจะลงมาทำธุรกิจแฟรนไชส์นี้ แต่ว่าเราก็ยังไม่มั่นใจว่าข้อมูลที่เรามีมันจะมีจุดอ่อน โดยที่เราไม่รู้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราลงมือทำไปก่อน โดยที่เราไม่มีความรู้เลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่มันจะมีปัญหา ก็เลยมาหาข้อมูลเพื่อจะได้เอาไปปรับใช้ได้ สอนดีครับ เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้ว เป็นที่ปรึกษาของหลาย ๆ ที่ เราก็เลยอยากมาหาประสบการณ์ถามคนที่ให้ความรู้เราได้นะครับ ในเรื่องราวที่เราสงสัยเกี่ยวกับการทำธุรกิจในรูปแบบนี้ ได้ทำเวิร์กช็อปเพื่อจะวิเคราะห์ตัวเราเองว่ารูปแบบที่เราคิดมาเองเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้ไหม ปัญหาที่เราสงสัยแล้วก็อยากจะถามก็ได้ถามในวันนี้ว่าเราควรจะไปปรับปรุงอะไร ผมรู้จัก thaifranchisecenter อยู่ก่อนแล้ว มั่นใจว่าคอร์สที่จะมาศึกษาจะให้ความรู้ชัดเจนและตรง อาจารย์ที่มาสอนแต่ละท่านเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านนี้ แล้วผมก็มองว่า thaifranchisecenter เนี่ยในอนาคตก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเราในเรื่องการทำธุรกิจได้ด้วย